เมื่อเร็วๆนี้ศูนย์ประสานงานเครือข่ายอุดมศึกษา สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก จัดค่าย BDC Reboot Camp 2 รุ่น ประจำปี 2568 ให้กับคณะกรรมการชมรมพุทธจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนและวิทยาเขตกำแพงแสน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ และวิทยาเขตปัตตานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยกิจกรรมในค่าย น้องๆ คณะกรรมการชมรมพุทธ ได้สวดมนต์ทำวัตรเช้า-เย็น รักษาศีล 8 และฟังธรรมจากพระอาจารย์ในหัวข้อต่างๆ เช่น การสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมี 10 ทัศ Case Study และเรื่องราวของมหาปูชนียาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกลั่นกายวาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ ด้วยการปฏิบัติธรรม กายสบาย ใจสบาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษเพื่อหล่อหลอมคณะกรรมการชมรมพุทธ สั่งสมบุญในกิจกรรมตักบาตรแด่คณะสงฆ์ และมีตัวแทนรุ่นพี่ชมรมพุทธ มาแชร์เรื่องราวความประทับใจ ตลอดจนข้อคิดในการสร้างบารมี เพื่อเพิ่มพูนกำลังใจ และก่อนจบค่ายยังมีการระดมความคิด และได้ประกอบพิธีปิดค่าย ก่อนจะเดินทางกลับพร้อมกำลังใจในการไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรในรั้วมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ